วิชาภาษาไทย มาตรากะกา สอนอ่านบทที่2ฝึกอ่านคำ ฝึกอ่านคำสองพยางค์ ฝึกอ่านกลุ่มคำ ตอบคำถาม ฝึกอ่านคำ ให้เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ กอากา ตออาตา มออีมี ปออูปู ดออีดี ปออีปี ออาอา สออะสะ ขออาขา ดออุดุ ตออีตี หออึหึ ถออือถือ บออิบิ ค่ะ เด็กๆมาฝึกอ่านตามคุณครูในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ คำแรกนะคะคำว่ากา กอไก่ สระอา อ่านว่า กอ อากา ต่อไปในกรอบที่2นะคะคำว่ามี มอม้า สระอี อ่านว่า มอ อี มี ต่อไปค่ะกรอบที่3คำว่า ปูนะคะ ปอปาสระอู อ่านว่า ปอ อู ปู ค่ะต่อไปค่ะกรอบที่4คำว่า สะนะคะ สอเสือ สระอะ อ่านว่า สอ อะ สะ ต่อไปกรอบที่5นะคะ คำว่าดุนะคะดอเด็ก สระอุ อ่านว่า ดอ อุ ดุ ต่อไปกรอบที่6ค่ะคำว่าหึนะคะหอหีบสระอึ อ่านว่า หอ อึ หึ ต่อไปกรอบที่7ค่ะ คำว่าบินะคะบอใบไม้สระอิ อ่านว่า บอ อิ บิ ค่ะต่อไปกรอบสุดท้ายนะคะ คำว่าถือนะคะ ถอถุง สระอือ อ่านว่าถออือถือ ทีนี้ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกรอบหนึ่งนะคะ กออากา ตออาตา มออีมี ปออูปู ดออีดี ปออีปี ออาอา สออะสะ ขออาขา ดออุดุ ตออีตี หออึหึ ถออือถือ บออิบิ ค่ะทีนี้เรามาอ่านใน กรอบสี่เหลี่ยมพร้อมกันนะคะ กอไก่สระอา อ่านว่า กออากา มอม้าสระอีอ่านว่า มออีมี ปอปาสระอูอ่านว่า ปออูปู สอเสือสระอะอ่านว่า สออะสะดอเด็กสระอุ อ่านว่าดออุดุ หอหีบสระอึอ่านว่าหออึ หึ บอใบไม้สระอิ อ่านว่าบออิบิ ถอถุงสระอือ อ่านว่าถออือถือ ให้เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูบ่อยๆนะคะ ฝึกอ่านคำสองพยางค์ ให้เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ตออาตา สออาสา ตาสา ปออูปู นออานา ปูนา งออูงู ดออุดุ งูดุ กออะกะ ลออาลา กะลา กออะกะ ทออะทะ กะทะ ตออีตี งออูงู ตีงู ตออาตา สออีสี ตาสี ฝออาฝา กออากา ฝากา มออะมะ ลออิลิ มะลิ รออูรู ปออูปู รูปู ในรอบที่สองนี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกอ่านเองนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆอ่านได้ไหมคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะ ฝึกอ่านกลุ่มคำ ให้เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูเลยนะคะ สออาสา ลออะละ พออาพา สาละพา มออามา ดออูดู นออานา มาดูนา มออามา หออาหา ตออาตา มาหาตา ยออายา ตออาตา มออีมี ยาตามี สาละพา มาดูนา มาหาตา ยาตามี กออากา ตออีตี งออูงู กาตีงู ทออือถือ ปออูปู นออานา ถือปูนา ฝออาฝา ลออะละ มออีมี ฝาละมี ตออาตา สออาสา ดออุดุ ตาสาดุ กาตีงู ถือปูนา ฝาละมี ตาสาดุ มออามา ดออูดู ปออูปู มาดูปู ฝออีฝี มออือมือ ดออีดี ฝีมือดี มออีมี ฝออาฝา กออากา มีฝากา ขออาขา ตออาตา สออีสี ขาตาสี มาดูปู ฝีมือดี มีฝากา ขาตาสี มออะมะ ลออิลิ ลออาลา มะลิลา นออานา ตออาตา มออีมี นาตามี ออาอา มออามา ดออูดู อามาดู ปออีปี รออะระ กออากา ปีระกา มะลิลา นาตามี อามาดู ปีระกา สาละพา มาดูนา มาหาตา ยาตามี กาตีงู ถือปูนา ฝาละมี ตาสาดุ มาดูปู ฝีมือดี มีฝากา ขาตาสี มะลิลา นาตามี อามาดู ปีระกา ในรอบที่2นี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกอ่านเองนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆก็จะอ่านได้คล่องค่ะ สู้ๆค่ะ ตอบคำถาม มาตอบคำถามกันนะคะเด็กๆ คำถามข้อที่1 ตอเต่าสระอา อ่านว่า กอไก่ ตะ ขอไข่ ตำ คอควาย ตา ให้เด็กๆเลือกคำตอบกันได้เลยนะคะ คำถามข้อที่2 ปอปาสระอี อ่านว่า กอไก่ ปิ ขอไข่ ปึ คอควาย ปี คำถามข้อที่3 มอม้า สระอะ อ่านว่า กอไก่ มัม ขอไข่ มา คอควาย มะ คำถามข้อที่ 4 จอจาน สระอึ อ่านว่า กอไก่ จือ ขอไข่ จิ คอควาย จึ คำถามข้อที่ 5 ดอเด็ก สระอิ อ่านว่า กอไก่ ดึ ขอไข่ ดี คอควาย ดิ ตอบคำถามครบ 5 ข้อแล้วเด็กๆตอบถูกทุกข้อไหมคะ?